สวัสดีค่ะสำหรับคันนี้นะคะที่แพทจะพามารีวิวเนี่ยแอบบอกว่าสีเนี่ยคือจัดจ้านแบบเหมือนชุดเหมือนกระเป๋าแล้วก็เหมือนคนรีวิวหรือเปล่าคะเดี๋ยวพาไปดูกันเลยค่ะ นี่รับรองว่าสีใหม่ล่าสุดเนี่ยไม่เคยเห็นที่ไหนไม่ซ้ำใครแน่นอนจะเป็นยังไงนะคะนี่เลย นี่เป็นสีแดงตัดสีขาวค่ะสวยมากแล้วก็เข้ากับชุดเข้ากับกระเป๋าใช่ไหมคะ อันนี้เนี่ยทำต้อนรับตรุษจีนปี สองพันยี่สิบสี่ เลยนะคะ ใครที่อยากได้ต้องรีบทักมาจองแล้วนะคะ นี่สำหรับคันนี้ก็จะเป็นชุดแต่งภายในแบบ แปด ที่นั่งคู่หน้าเนี่ยก็จะเป็นปรับแมนนวลค่ะ ไม่เคยเห็นกันใช่ไหมคะสำหรับแบบนี้นะคะ เราก็จะมาลองใช้งานให้ดูกันค่ะ นี่ แบบนี้ ในการปรับตัวรองน่องของเขานะคะ ก็จะใช้มือโยกในการปรับขึ้นมา เขาก็จะได้ระดับนี้ค่ะ ก็จะเป็นการนั่งแบบสบายๆเนาะ ถ้าสำหรับลูกค้าที่อยากจะพักเท้าโดยเต็มที่ ก็สามารถทำได้นะคะ เขายกขึ้นมาได้อีกค่ะ นี่ ก็จะได้สูงแบบนี้เลยค่ะ ตัวปรับเอนนอนนะคะ เราก็จะใช้ตัวโยกด้านข้างนี้นะคะ นี่ เอนนอนกันได้แบบนี้ค่ะ ปรับขึ้นมา ก็ปรับขึ้นมาได้แบบนี้ อ่ะ เรียบร้อยนะคะ เดินทางสบายๆนะคะ มีที่รองน่องมีอะไรกันไป ไม่ต้องน้อยใจนะคะ ถือว่าเป็นการออกกำลังกายค่ะ สามารถเลื่อนเดินหน้าถอยหลังได้นะคะ ตัวเบาะเนี่ยเป็นปรับหกทิศทางเหมือนกัน นี่ ก็จะเลื่อนโดยการดันตัวนี้ลงไปนะคะ อ่ะ แล้วก็ เลื่อนเดินหน้ามาแบบนี้ค่ะ นี่ หรือว่าจะเลื่อนถอยหลังกลับไปเหมือนเดิม ก็ง่ายๆสบายๆค่ะ แค่ออกแรงนิดหน่อยค่ะ นี่ แล้วก็สำหรับตัวหลังคาคันนี้นะคะ ก็จะเป็นหลังคาลายดาวค่ะ นี่ หลังคาลายดาวของคันนี้นะคะ เขาเป็นตัวแบบลายดาวแบบเจ็ดสีค่ะ ตัวดาวของเขานะคะ ก็สามารถเปิดปิดได้ค่ะ โดยการใช้เจ้ารีโมทตัวนี้ ในการเปิดปิดแบบนี้ค่ะ อ่า ก็เผื่อแบบบางมูดบาง feel แบบไม่อยากดูดาวเนาะ ก็ปิดได้ นี่ อ่า ต่อไปนะคะก็จะเป็นตัวคอนโซล สำหรับใครนะคะที่เบื่อความเรียบหรูนะคะ ต้องการสีสันในชีวิตนะคะ แนะนำแบบนี้เลยค่ะ ก็จะเป็นตัวคอนโซลอะคริลิกค่ะ นี่ ไฟระยิบระยับสวยงามค่ะ สามารถวางแก้วได้นะคะ คือนอกจากแบบ สีจัดเต็มแล้วก็คือยังใช้ประโยชน์ได้อีกนะคะ นี่ เราไม่ได้เน้นแค่แบบอย่างใดอย่างหนึ่งเนาะ ยนต์เจริญ แล้วก็ด้านข้างนะคะ ก็คือมีเคาน์เตอร์บาร์ เคาน์เตอร์บาร์เนี่ย อันนี้ใช้งานได้จริงนะคะ ให้ดู นี่ ก็จะเป็นขวดไวน์ เราสามารถใส่ไวน์ใส่เหล้าใส่อะไรก็คือเราก่อนเดินทางนะคะ เตรียมตัวกันให้พร้อมค่ะทุกคน เราจะไปเที่ยวกันทั้งที อ่า เซตแก้วนะคะ ก็มีให้สองใบค่ะ นี่ รับรองว่าแบบฟินฟินกันไปเลย มีที่เบาะนะคะ ก็จะมีช่อง ยู เอส บี ให้เหมือนเดิมค่ะมาอยู่ด้านข้าง ตรงนู้นค่ะ นี่ค่ะก็จะมี ยู เอส บี ซี แล้วก็เป็น Type ปกตินะคะ สำหรับผู้ใดที่ iPhone สิบห้า Samsung ก็คือตอนนี้ก็ต้องมี ยู เอส บี ซี เราก็อัปเดตให้ค่ะ ตัวแถวหลังนะคะก็จะเป็นเบาะหกที่นั่งค่ะ สองแถว คันนี้ก็จะเป็น สอง สาม สาม รวมกันเป็น แปด ก็คือไปเที่ยวได้แล้วค่ะเรียบร้อยอ่าชุด ยู เอส บี รอบคันมีให้ครบนะคะ ตัวเบาะมีมีแถวหลังมีที่พักแขนให้ แล้วก็ belt auto อ่าพื้นที่เนี่ยก็คือนั่งกันสบายๆเลยค่ะ นี่ ไม่อึดอัด ผ้าม่านรอบคันมีให้ครบค่ะ ที่วางแก้วที่เก็บของก็คือได้ครบหมดทุกคนเนาะ นี่ไม่มีใครน้อยหน้าใครนะคะสำหรับคันนี้ อ่าพาไปดูด้านหน้าในส่วนของทีวี ชุดเครื่องเสียงนะคะ เป็นทีวี ยี่สิบสี่ นิ้ว อ่าปรับไฟฟ้านะคะ นี่ อ่ารอเขาขึ้นมานะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะลิงก์กับเจ้าจอด้านหน้าค่ะ สามารถดูได้ไปหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือว่าจะเปิดดูแบบ Google Chrome Google Map อันนี้คือจะลิงก์กันค่ะ เราก็ต้องคอยเลือกจากด้านหน้านะคะ อ่าแล้วเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าคนขับกันดีกว่าค่ะ อ่ะแล้วก็นี่เลยค่ะ เป็นตัวบันไดเทพนะคะสำหรับใครที่ต้องการแบบสีสันในชีวิตแบบจัดเต็มนะคะ อันนี้ก็ห้ามพลาดค่ะสำหรับเจ้าตัวออปชั่นนี้ ส่วนด้านหน้าคนขับนะคะ นี่ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวพาไปดูว่าแบบ มันอะไรยังไง นี่นะคะ ด้านหน้าเนี่ยก็คือแบบสีแดงคือแบบสดคือแบบมีความสปอร์ตแบบ สุดอ่ะ อ่าตัวด้านหน้าก็จะเป็นแบบเรียบๆนะคะ นั่งได้สามที่เหมือนเดิม แล้วก็จะมาพร้อมกับตัวจอ Android เก้า นิ้ว นี่ นี่ค่ะ ก็สามารถดูได้หมดทุกอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นการควบคุมแบบว่าอ่าดูแบบดู YouTube ก็ได้ดูทีวีได้นะคะ ฟังเพลงฟังเพลง อันนี้ก็จะเป็นปุ่มควบคุมเจ้าตัวจอต่างๆนะคะ นะ ส่วนแผงด้านบนก็จะเป็นแผงควบคุมไฟของรถค่ะ นี่ อ่าก็จะมีหลายๆปุ่มด้วยกันนะคะนี้จะเป็นตัวเอ่อนาฬิกาเนาะ อ่า อันนี้จะเป็น part ด้านหลังหมดแล้วค่ะนี่อันนี้ตัวนี้ก็จะเป็นตัวไฟด้านหลังค่ะ นี่ไฟตรงด้านหลังให้ดูก่อนนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นตัวไฟที่ช่องแอร์นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวดาวค่ะ สำหรับบางคนแบบบาง mood ที่แบบอ้าวไม่อยากเปิดนะคะ เราเลือกได้หมดเลยค่ะ อันนี้ก็ปิดไฟเส้นด้านข้างก็จะดูแบบนัวมากขึ้นนี่นะคะ อันนี้จะเป็นไฟส่องด้านข้างค่ะ อ่าส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นไฟที่มันเลื่อนนะคะ นี่ อาจจะตอนกลางคืนเราไม่ต้องเปิดไฟหรือเราจะเปิดก็ได้ ก็จะมีแบบ ให้ดูแบบหลายรูปแบบเลือกได้หลาย option เลยค่ะ นี่ ในส่วนของไฟประตูไฟเสานะคะ ก็จะอยู่ที่ไฟ room ค่ะ นี่ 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 นี่ก็จะติดไม่ติดนะคะ นี่เลือกเอาได้เลยค่ะ อ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูด้านหลังกันนะคะ มาเลยค่ะสำหรับด้านหลังของคันนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นตัวรางสไลด์นะคะ ที่เราติดตั้งไว้แล้วก็เป็นการใช้ตู้ซับลำโพงซับค่ะ อ่า นี่สามารถเลื่อนได้ง่าย ๆเลยค่ะ แล้วก็ได้พื้นที่จัดเก็บสัมภาระแบบเยอะมากเลยค่ะ รับรองว่าไปเที่ยวเนี่ย สนุกสนานช้อปปิ้งได้สบายค่ะ กันบ้างเอ่ยสำหรับคันนี้ ประมาณนี้ค่ะ เรียบร้อยนะคะ ถูกใจกันหรือเปล่าก็จะแบบพร้อม สำหรับใครนะคะที่สนใจแบบคันนี้นะคะ อยากได้รถพร้อมแต่งหรือว่าอยากแต่งแบบเหมือนคันนี้เลยเนี่ย สามารถ add ไลน์เข้ามาสอบถามกันได้ค่ะที่ line แอดยนต์เจริญเหมือนเดิมค่ะ ส่วนคันหน้าเนี่ยจะมีแบบรอดูสีอะไร option อะไรแบบใหม่ๆนะคะ รอติดตามดูกันได้ค่ะ วันนี้แพทไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ